ได้แก่หมายเลขเจ็ดนางสาวปวริษาสุดภาค่ะ ลำดับถัดไปค่ะหมายเลขสิบสี่นางสาวนิชยาสาคสิงห์ค่ะ ลำดับถัดไปค่ะหมายเลขสิบเก้านางสาวทีติมาเจนสิริศักดิ์ ลำดับถัดมาค่ะหมายเลขยี่สิบเจ็ดนางสาวสุจิตราหันพเนิน และหมายเลขสามสิบนางสาวนาตาลีสุกีอุระค่ะ
ค่ะซึ่งจะเห็นได้ว่านะคะสาวงามของเราได้สวมชุดที่ทางกองประกวดได้จัดให้นะคะ ซึ่งซิ่นก็จะทำด้วยผ้าฝ้ายย้อมครามค่ะ จากศูนย์หัตถกรรมวัดพระธาตุประสิทธิ์อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมค่ะ แล้วก็พันด้วยผ้าเคียงนอกค่ะ จากบ้านดอนถ่อนตำบลบ้านเอื้องอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมค่ะ
ซึ่งเป็นผ้าไทยของจังหวัดนครพนมนะคะ เมื่อผู้เข้าประกวดได้สวมใส่แล้วนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ
จากที่สังเกตสาวงามของเราได้ถอดรองเท้าส้นสูงด้วยนะคะ เหมือนเป็นสาวนครพนมสมัยก่อนเลยค่ะพี่แพร
ถูกต้องค่ะ
สวยงามมากๆ
ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์นะคะมรดกทางวัฒนธรรมของจังหวัดนครพนมนะคะด้วยผ้าไทยสวยงามนะคะ และยิ่งได้มาอยู่บน คนสวยๆนะคะไม้แขวนที่สวยขนาดนี้แล้วยิ่งเป็นการชูให้ผ้าไทยของจังหวัดนครพนมดูงดงามยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ค่ะซึ่งในลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการตอบคำถามพิเศษจากคณะกรรมการค่ะโดยให้ผู้เข้าประกวดนะคะได้เลือกซองคำถามค่ะ ในการอ่านคำถามของผู้เข้าประกวดนะคะพิธีกรจะอ่านให้แล้วก็จะอ่านซ้ำสองครั้งนะคะก่อนที่ผู้เข้าประกวดจะตอบคำถามค่ะ
มาเที่ยวจะสามารถไปเที่ยวที่ไหนได้บ้าง นอกเหนือจากการโพสต์ลงสื่อโซเชียลมีเดียแล้วนะคะ หนูนิดก็อยากจะประชาสัมพันธ์ตรงนี้ อยากจะให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสถึงวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของชาวจังหวัดนครพนมค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะและนี่คือคำตอบของหมายเลข สิบสี่ ค่ะ นางสาวนิชยาสังคสิงห์ค่ะ หมายเลขถัดมานะคะ หมายเลข สิบเก้า ค่ะ นางสาวทีติมาเจนสิริศักดิ์ค่ะ
สำหรับคำถามนะคะ หากคุณเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเยือนจังหวัดนครพนม คุณอยากไปเที่ยวในสถานที่อื่นๆในนครพนม นอกเหนือจากการประเพณีไหลเรือไฟ ให้เลือกมาหนึ่งแห่ง เพราะเหตุใด อีกครั้งนะคะ หากคุณเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเยือนจังหวัดนครพนม คุณอยากไปเที่ยวในสถานที่อื่นๆในนครพนม นอกเหนือจากการประเพณีไหลเรือไฟ ให้เลือกมาหนึ่งแห่ง เพราะเหตุใด
ค่ะถ้าสถานที่ท่องเที่ยวที่เพลงพินอยากไปนะคะ นอกเหนือจากประเพณีไหลเรือไฟของจังหวัดนครพนมนะคะ มีสถานที่หนึ่งค่ะที่ก่อนมาเพลงพินได้หาข้อมูลแต่ยังไม่มีโอกาสได้ไป นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าราชการจังหวัดหลังเก่าค่ะ เหตุผลที่เพลงพินอยากจะไปเลยนั่นคือเพราะว่าการเดินทางไปที่พิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าราชการจังหวัดหลังเก่านั้น จะทำให้เพลงพินรู้จักกับจังหวัดนครพนมมากยิ่งขึ้น ตามที่หามาคือมีการจัดนิทรรศการถึง สิบ ห้องค่ะ มีทั้งเรื่องของประวัติตั้งแต่เป็นเมืองศรีโคตบูรณ์มรุขานคร รวมไปถึงมาเป็นนครพนม เพลงพินอยากรู้มากกว่านี้ค่ะ หรือแม้แต่ความหลากหลายของวัฒนธรรม ถ้าเป็นไปได้ค่ะ เพลงพินจบการประกวดก็จะไปเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าราชการจังหวัดอย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นนะคะ ในฐานะที่วันนี้เพลงพินเดินทางมา เพลงพินอยากขอเชิญชวนทุกๆท่านค่ะ ไปท่องเที่ยวในจังหวัดนครพนม ไปท่องเที่ยวสถานที่ที่เพลงพินแนะนำไป เราจะได้หลงรักมนต์เสน่ห์ของจังหวัดนครพนมไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะและนี่คือคำตอบของหมายเลข สิบเก้า ค่ะ นางสาวทีติมาเจนสิริศักดิ์ค่ะ หมายเลขถัดไปเลยนะคะ หมายเลข ยี่สิบเจ็ด ค่ะ นางสาวสุจิตราหันพเนินค่ะ
สำหรับคำถามนะคะ ประเพณีไหลเรือไฟของจังหวัดนครพนม เป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศ อยากให้คุณแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความเชื่อและความสำคัญของประเพณีไหลเรือไฟค่ะ อีกครั้งนะคะ ประเพณีไหลเรือไฟของจังหวัดนครพนม เป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศ อยากให้คุณแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความเชื่อและความสำคัญของประเพณีไหลเรือไฟค่ะ
ค่ะ แน่นอนค่ะว่า ความเชื่อและความศรัทธาเป็นบ่อเกิดของประเพณีและวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ ประเพณีไหลเรือไฟของเรานะคะ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่กระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดนครพนมให้ดียิ่งขึ้นค่ะ และนอกจากนี้ประเพณีไหลเรือไฟของเรานะคะ ยังแสดงถึงเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของชาวนครพนมทุกท่านด้วยค่ะ ประเพณีไหลเรือไฟเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลก ซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ได้รับการถ่ายทอดจากบรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ น้องแตงนะคะก็อยากจะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวทุกคนนะคะ ได้มา เยี่ยมชมได้มาสัมผัสกับบรรยากาศงานดีๆนะคะ ของงานไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมในค่ำคืนนี้ค่ะ ถ้าหากน้องแตงได้รับตำแหน่งชนะเลิศในค่ำคืนนี้นะคะ น้องแตงขอสัญญาค่ะว่า น้องแตงจะเป็นทูตวัฒนธรรมที่จะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ งานประเพณีไหลเรือไฟค่ะ ให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกค่ะ วัฒนธรรมจะทรงคุณค่า เกิดจากภูมิปัญญาของยุวชนไทย วัฒนธรรมจะก้าวไกล เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของคนไทยทั้งแผ่นดิน ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะและนี่คือคำตอบของหมายเลข ยี่สิบเจ็ด ค่ะ นางสาวสุจิตราหันพเนินค่ะ หมายเลขสุดท้ายนะคะ หมายเลขที่ สามสิบ ค่ะ นางสาวนาตาลีสุกีอุระค่ะ
สำหรับคำถามนะคะ อยากให้คุณแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับงานประเพณีไหลเรือไฟ สำคัญกับความเชื่อและวิถีชีวิตอย่างไร อีกครั้งนะคะ อยากให้คุณแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับงานประเพณีไหลเรือไฟสำคัญกับความเชื่อและวิถีชีวิตอย่างไร
ค่ะประเพณีไหลเรือไฟนั้นเกิดขึ้นมาได้เพราะพระพุทธศาสนา อีกทั้งศิลปินเรือไฟของเรา ก็ได้รังสรรค์เรือไฟขึ้นจากความสามารถ และความศรัทธาในศาสนาเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ ประเพณีไหลเรือไฟไม่เพียงแต่สวยงามเท่านั้น แต่ยังแฝงไปด้วยคติสอนใจค่ะ อีกทั้งนะคะ ยังเป็นการทำให้คนจากต่างถิ่นค่ะ ได้มาเรียนรู้และสัมผัสวัฒนธรรมความเป็นอีสาน ชมความเชื่อทางจิตวิญญาณที่หยั่งรากลึกในสังคม และยังได้มาพบกับการต้อนรับที่อบอุ่นของพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ นานาก็อยากจะผลักดันสิ่งนี้นี่ค่ะ จาก local สู่ global เพราะว่าสากล เพราะว่านครพนมของเรานะคะ ดังไกลถึงสากลได้อย่างแน่นอนค่ะ Welcome to นครพนม I would like to invite you to the Fireboat Festival and I wish you enjoy this event and full of happiness. 大家好，欢迎来到นครพนม节，希望大家享受我们的节庆活动，希望大家可以重返。谢谢你，ขอบคุณค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือคำตอบของหมายเลข สามสิบ ค่ะ นางสาวนาตาลีสุกีอุระค่ะ ค่ะและสาวงามทั้ง ห้า คนนะคะ ก็ได้ตอบคำถามเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ในรอบของการตอบคำถามในการประกวดเทพีไหลเรือไฟนครพนม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในค่ำคืนนี้ค่ะ ค่ะในส่วนของสาวงาม ทั้งห้าคนนะคะก็จะได้
ค่ะซึ่งการโชว์ตัวหน้าคณะกรรมการในครั้งนี้นะคะผู้เข้าประกวดทั้ง ห้า คนค่ะ ก็จะได้อยู่ในชุดของ Costume Studio นะคะ เป็นการสวมผ้าฝ้ายย้อมครามจากศูนย์หัตถกรรมวัดพระธาตุประสิทธิ์อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมค่ะ และผ้า เคียนนอกจากบ้าน
ในส่วนของผ้าฝ้ายสีกรมท่านะคะ ตัดกับผ้าเคียนอกสีเหลืองนะคะ ซึ่งยิ่งทำให้สาวงามของเราดูสวยแล้วก็ผ่องขึ้นไปอีกค่ะ
เป็นการประชาสัมพันธ์ผ้าไทยของจังหวัดนครพนมนะคะ
ทั้งห้าคนนะคะ จากหมายเลขเจ็ดค่ะ นางสาวปวริศาสุดภา หมายเลขสิบสี่นางสาวณัฐนิชาสังคสิงห์ค่ะ หมายเลขสิบเก้านางสาวทีติและหมายเลขสามสิบนางสาวนาตาลีสุกีอุระค่ะ เรียกได้ว่าท่านคณะกรรมการตัดสินลำบากใจมากๆเลยค่ะ
เปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ ผ้าเคียนอกนะคะจากอำเภอศรีสงครามและผ้าฝ้ายย้อมครามจากอำเภอนาว่าค่ะ ค่ะซึ่งการประกวดเทพีไหลเรือไฟนครพนมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราก็จะได้ตำแหน่งเทพีในอีกไม่ช้าแล้วนะคะ ซึ่งผู้ที่ที่ได้รับตำแหน่งเทพีไหลเรือไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะถือได้ว่าเป็นตัวแทนในการประชาสัมพันธ์นะคะ ทั้งผ้าไทยของจังหวัดนครพนม รวมไปถึงเก้าชนเผ่าของจังหวัดนครพนมนะคะ และประชาสัมพันธ์ประเพณีไหลเรือไฟซึ่งเป็นประเพณี ค่ะซึ่งการจัดการประกวดเทพีไหลเรือไฟนครพนมและเทพีศรีโคตบูรณ์นะคะ จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ได้ให้การสนับสนุนการประกวดในครั้งนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนครพนมนะคะ ในนามผู้จัดงานค่ะ
ค่ะและวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมค่ะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมโดยดรสุภพานีโพสุค่ะ ไหลเรือไฟนครพนมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในปีนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสวยงามนะคะ บุคลิก การตอบคำถามปฏิภาณไหวพริบของผู้เข้าประกวดนะคะ มีผลต่อคะแนนทั้งสิ้นค่ะ
ค่ะซึ่งในส่วนของงานมหกรรมนะคะไหลเรือไฟนครพนมค่ะขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะคะในวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะก็จะมีการไหลเรือไฟโชว์นะคะจากทั้ง สิบสอง อำเภอนะคะในจังหวัดนครพนมค่ะซึ่งก็จะปล่อยเรือไฟตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกา
ธาตุพนมค่ะ
ค่ะซึ่งเรือไฟนะคะในแต่ละลำก็จะมีความยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการมากๆในแต่ละปีนะคะก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะมารับชมนะคะความอลังการของเรือไฟแล้วก็มาดูพลุด้วยกันนะคะพลุสวยทุกปีเลยค่ะ
ค่ะนอกจากนี้ในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ก็จะมีการรำบูชาพระธาตุที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร อำเภอธาตุพนม ค่ะในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญ คุณครูปราการสีชมพู ค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ได้ขึ้นมาบนเวทีเพื่อให้เกียรติมอบรางวัลให้แก่ผู้เข้าประกวดเทพีไหลเรือไฟนครพนมประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เอาแบบซูมดิ เห็นหน้าสาวกูซัด
ค่ะ
ซูมไหมเนี่ย
ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ
ไอ้งามเนาะมาผู้ใดเนี่ย เฮ้ยคนนี้สวยเนาะคนนี้สวยเนาะ หมายเลขเจ็ด สวยว่ะ เออว่ะ มาบอกคนนี้คนนี้งามกว่าเนาะ คนไหนวะเมื่อกี้คนนี้ป่ะ คือกระเทย
ค่ะลำดับต่อไปนี้นะคะจะเป็นการประกาศผล การประกวดเทพีไหลเรือไฟนครพนมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สี่ ได้แก่ หมายเลข หมายเลขสิบสี่ค่ะนางสาวนิชยาสาธสิงห์ค่ะ
ค่ะในโอกาสนี้ค่ะต้องขอเชิญนะคะคุณครูประการสีชมพูค่ะได้ให้เกียรติในการมอบรางวัลนะคะสำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สี่ค่ะ
เป็นเงินรางวัล ห้าพัน บาทนะคะพร้อมถ้วยเกียรติยศและสายสะพายค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สามค่ะ ได้แก่ หมายเลข ยี่สิบเจ็ด ค่ะ นางสาวสุจิตราหันคเนินค่ะ
ค่ะในโอกาสนี้ต้องขอเรียนเชิญนายวรัญยูสิริการกุลค่ะคุณครูโรงเรียนสหราชรังสฤษฎิ์และนายฤทธิรนพลสูงเนินค่ะคุณครูเชี่ยวชาญข้าราชการบำนาญได้มอบรางวัลนะคะให้กับสาวงามค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ อันดับที่สองค่ะ ได้แก่ หมายเลข หมายเลขเจ็ดค่ะ นางสาวปวริษาสุทธาค่ะ
ค่ะต้องขอเรียนเชิญค่ะนางสุวนิดาเหลือบุญชูผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลสี่ค่ะและขอเรียนเชิญนางวิไลวรรณสังเกิดค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลสองได้มอบรางวัลให้กับสาวงามในคืนนี้ค่ะ ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะพี่แพรสำหรับรางวัลชนะเลิศค่ะเทพีไหลเรือไฟนครพนม
เหลืออีกสองคนสุดท้ายค่ะ จะขออนุญาตประกาศรางวัลชนะเลิศเลยนะคะ
ค่ะซึ่งรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะได้รับเงินรางวัลไปมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทค่ะ พร้อมถ้วยเกียรติยศและสายสะพายค่ะ
ตอนนี้เหลืออีกสองหมายเลขนะคะ คือหมายเลข สิบเก้า และหมายเลข สามสิบ ค่ะ ค่ะ ขอให้หมายเลข สิบเก้า และหมายเลข สามสิบ ค่ะ ก้าวขึ้นมาข้างหน้าค่ะ ตรงกลางเลยนะคะ
ทุกท่านคะเรามาช่วยลุ้นไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นการประกาศผลรางวัลชนะเลิศเทพีไหลเรือไฟนครพนม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งผู้เข้าประกวดที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่ หมายเลข สามสิบค่ะนางสาวนาตาลีสุกีอุระค่ะ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ นางสงวนจันทรค่ะ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมค่ะ และนางยุวดีมีบุญค่ะ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมค่ะ ได้ให้เกียรติในการมอบรางวัลให้กับสาวงามผู้ชนะเลิศนะคะ เทพีไหลเรือไฟนครพนม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ นางสาวนาตาลีสุกีอุระค่ะ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งหมายเลข สิบเก้า ค่ะ นางสาวทีติมาเจนสิริศักดิ์ค่ะ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
พิธีกรเชื่อว่าคงเป็นหมายเลขที่ตรงใจกับหลายท่านค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งนะคะ เป็นภาพที่สวยงามมากค่ะในค่ำคืนนี้ เราก็ได้เทพีไหลเรือไฟนครพนม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนใหม่ค่ะ
งดงามมากเลยนะคะ งดงามทั้ง ห้า คนเลยนะคะ
ค่ะ ซึ่งเทพีไหลเรือไฟในปีนี้ค่ะ จะได้รับเงินรางวัล สองหมื่น บาทนะคะ พร้อมมงกุฎ ถ้วยเกียรติยศและสายสะพายค่ะ ถือได้ว่าเหมาะสมกับตำแหน่งจริงๆค่ะ
ค่ะ ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผู้เข้าประกวดทั้ง ห้า คนนะคะ พร้อมด้วย
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาต
เรียนเชิญค่ะ นางประมวลขันตรีค่ะ และคุณวันเพ็ญกุลตั้งวัฒนาค่ะ กรรมการกาชาดจังหวัดนครพนมได้ให้เกียรติมอบรางวัลนะคะ กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งค่ะ สำหรับนางสาวทีติมาเจนสิริศักดิ์ค่ะ
ค่ะ ซึ่งรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะ จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ พร้อมด้วยถ้วยเกียรติยศและสายสะพายค่ะ
ขอแสดงความยินดีนะคะ กับสาวงามทุกตำแหน่งในค่ำคืนนี้ค่ะ ค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ได้ถ่ายภาพร่วมกันนะคะ กับสาวงามทั้งห้า
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้แล้วนะคะสำหรับตำแหน่งเทพีไหลเรือไฟนครพนมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจและแสดงความยินดีให้กับ